สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกานัดเปิดฤดูกาลกันดีกว่านะฮะประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบ นะฮะวันนี้มีด้วยกัน หก คู่นะฮะเริ่มกันที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเสมอกับอาร์เมเนียเบเลเฟลน้องใหม่ไป หนึ่งหนึ่ง เอฟ ซี โคโลนก็แพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป สองสาม ครับ โดยที่เกมนี้ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยได้ สาม ประตูจากอันเดรสคามาลิกครับ ก็เป็นนักเตะคนที่ สอง ที่ยิงแฮตทริกต่อจากเซิร์ชกานาบี้ของบาเยิร์นเมื่อวานนี้นั่นเองนะฮะ อูนิโอนเบอร์ลินครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเอาส์บวกไป หนึ่งสาม สตุตการ์ดก็แพ้ให้กับไฟรบวก สองสาม แวร์เดอร์เบรเมนแพ้ให้กับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป หนึ่งสี่ ฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป สามศูนย์ ครับเกมนี้ดอร์ทมุนด์ได้ สาม ประตูจากโจวานนี่เลน่าและก็เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงอีก สอง เม็ดนะครับผม ไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะอันดับหนึ่งตอนนี้ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าครับที่เก็บไป สาม คะแนนแล้วก็ประตูได้เสียเนี่ยบวกไปถึง แปด อันดับสองเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินมี สาม คะแนนเหมือนกันประตูได้เสียบวก สาม อันดับสามดอร์ทมุนด์ครับมี สาม คะแนนประตูได้เสียบวก สาม เช่นกัน อันดับสี่เอาส์บวก สาม คะแนน อันดับห้าไฟรบวก สาม คะแนนแล้วก็อันดับหกเป็นฮอฟเฟนไฮม์ก็มี สาม คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ หก ทีมที่แพ้ไปในเกมแรกครับ เอฟ ซี โคโลน สตุตการ์ด อูนิโอนเบอร์ลิน แวร์เดอร์เบรเมน โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็บ๊วยเป็นชาลเก้ศูนย์สี่ที่ไม่มีคะแนนแล้วก็ประตูได้เสียลบไปถึง แปด แวะไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน สอง คนเซิร์ชเกนาบี้ของบาเยิร์นแล้วก็อันเดรสคามาลิกของฮอฟเฟนไฮม์ที่จัดไปแล้วคนละ สาม ดอก ในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์ไม่สุดครับมีด้วยกัน สี่ คนมีโจชัวกิมมิกลีรอยซาเน่เลวันดอฟสกี้แล้วก็วลาดิเมียร์ดาลีดาของแฮร์ธ่านั่นเองที่จ่ายไปแล้วคนละ สอง ลูก และโปรแกรมนัดเปิดสนามยังเหลืออีก สอง คู่ในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะฮะ อาร์เบไลป์ซิกจะพบกับทางไมน์ศูนย์ห้า แล้วก็โวล์ฟสบวกเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดต่อไปเลยนะฮะนัดที่ สอง ในช่วงสุดสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ดึกๆคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนก็จะมีอาร์เมเนียบิเลเฟลเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี โคโลนเอาส์บวกเจอกับดอร์ทมุนด์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับไลป์ซิกกัดบัตเจอกับทางอูนิโอนเบอร์ลินไมน์ศูนย์ห้าพบสตุตการ์ดแล้วก็ชาวเก้เจอแวร์เดอร์เบรเมนส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็จะมีฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ไฟรบวกพบกับโวล์ฟบวก